ประกันสังคมแจกเงิน 7,500 บาทให้กับผู้ประกันตนกลุ่มนี้ก่อนปีใหม่มาดูกันว่าใครได้บ้างสำหรับพี่น้องนะครับที่เคยมีประกันสังคมมาตรา 33 หรือ 39 แล้วก็อายุ 55 ปี และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับคุณจะได้รับเงินเบี้ยชราภาพใครที่ส่งระหว่าง 31-35 ปี จะมีโอกาสได้รับสูงสุดเดือนละ 7,500 บาท แต่ถ้าใครที่ส่งน้อยกว่านั้นก็ลดหลั่นลงมานั่นเองครับ ซึ่งการโอนเงินเบี้ยชราภาพพี่น้องที่เคยเป็นอดีตผู้ประกันตนนั้นจะได้รับในทุกวันที่ 25 ของแต่ละเดือน ในเดือนธันวาคมนี้ก็จะโอนเข้าในวันที่ 25 ธันวาคมนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วพี่น้องกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงิน หากใครที่ยังไม่เคยได้รับเงินนี้เลยแล้วอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะได้เดือนละประมาณกี่บาทนะครับแนะนำว่าให้โทรสอบถามทางประกันสังคมได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคำนวณให้ วิธีคำนวณนะครับหลายคนอยากรู้ว่าคำนวณอย่างไรจะบอกให้ เขาใช้หลักเกณฑ์นี้ครับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย บวกส่วนเพิ่มอีก 1.5% สำหรับทุก 12 เดือนที่ส่งเกิน 15 ปี หรือ 180 เดือน งงไหมฮะ หากคุณงงแนะนำว่าโทรถามให้เจ้าหน้าที่คำนวณให้จะดีกว่านะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับ หรือว่าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook หรือ TikTok ข่าวสตางค์มีเดีย จะตามข่าวให้คุณนะครับ ทุกช่องทาง และอย่าลืมดูในคลิปต่อไปกับ YouTube ช่องสตางค์มีเดีย เจอกันข่าวหน้าครับ